เรื่องความรักเราไม่ควรตู่ครับใครด้วยผมหัวใจตอนนี้ครับเราไม่ควรเดา เราควรจะมีอะไรที่ชัวร์ๆแล้ววันนี้ครับถ้าใครมีผู้ชายเข้ามาเป็นผู้ชายแปลกหน้าเป็นผู้ชายที่เพิ่งรู้จักกับคุณวันนี้ผมจะบอกให้ว่ามีเจ็ดอย่างเนี่ยที่จะบอกได้ว่าเขาอะ แอบหลงชอบคุณเป็นอาการเขาที่แสดงออกมาตอนตอนหน้าคุณ หนึ่งครับเขาพยายามดึงความสนใจจากคุณ ผู้ชายเนี่ยเวลาที่เราชอบใครอ่ะเราก็อยากที่จะแสดงอะไรให้เขาเห็นเพื่อดึงความสนใจจากคุณผู้หญิงแหละครับให้คนที่เราชอบอ่ะเขารู้สึก สนใจเราอ่ะสนใจในแบบการกระทำของเราคำพูดเรานะครับบางทีเราอาจจะแสดงออกนอกหน้าไปด้วยซ้ำไปปึ้งสองนะครับเขาต้องการ แตกต่างจากคนอื่นในสายตาคุณ แสดงอะไรออกมาให้มันแตกต่างจากคนที่แบบเป็นเพื่อนๆเรา บางทีการแตกต่างแบบเนี้ยก็ดูเหมือนโง่ๆก็มีนะ ผมเคยไปที่ผับที่หนึ่งที่ต่างประเทศ <laughs> พูดคำนี้ต่างประเทศนะฮะผมไปกับเพื่อนผู้ชายหลายประเทศอ่ามีทั้งญี่ปุ่นทั้งต่างชาตินู้นต่างชาตินี้นะครับเอ่อคนไทยมีบ้างเขาไปปิ๊งสาวโต๊ะอื่น แล้วเขาก็พยายามจะทำอะไรเท่ๆที่แตกต่างจากคนอื่น คุณรู้ว่าเขาไปทำอะไร เขาเดินไปหน้าโต๊ะผู้หญิงอะแล้วเขาเต้นเต้นแบบท่านู้นท่านี้สร้างความเท่เต้นอยู่หน้าโต๊ะผู้หญิง <laughs> คุณเป็นคุณคุณจะโอเคไหมบางคนอาจจะชอบก็ได้นะแต่ผู้ชายคนนี้เขาต้องการสร้างความแตกต่าง ระหว่างหมู่เพื่อนกับตัวเขาให้ผู้หญิงรู้สึก โอ้โหดึงดูดคนนี้ว่ะคนนี้แม่งโคตรเจ๋งเลย แต่ผมเตือนมันแล้วว่ามันอย่าทำเลยกูอายเขาอย่าสงสัยสุดท้ายเปล่าไปเดทกับคุณเวลาคุณพูดถึงผู้ชายคนไหนหรืออะไรก็ตามนะ เขามักจะพูดถึงผู้ชายคนอื่นเหล่านั้นว่าแตกต่างจากเขาคุณอาจจะบอกว่าเนี่ยคนนี้ประสบความสำเร็จนะคนนี้เออเก่งด้านนู้นคนเก่งด้านนี้นะ คนบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยแต่เก่งแบบนั้นนะมันก็ยังไม่โอเคหรอกคุณมันต้องเก่งแบบเนี่ยมันต้องแบบอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นในแบบที่มาหามันอ่ะนึกออกไหมมาหามันมันดีอ่ะมันชูตัวมันเองอ่ะมันดีอ่ะซึ่งอันเนี้ย อ่าถ้าผู้ชายทำแบบนี้คือพลาดนะใช้ได้กับแค่ผู้หญิงบางคนเท่านั้นแต่ผู้หญิงดีๆอ่ะ เขาไม่โง่นะครับ <laughs> นี่ผมสอนผู้ชายอยู่เนี่ยสามคนคนนี้ จะแอคแมนต่อหน้าคุณ ลักษณะท่าทางนะคะเขาจะเป็นผู้ชายแบบ เหมือนกับเป็น gentleman แต่ว่าเวลาเราเราหิ้วของนะหนักหนักแค่ไหนนะ แม้ว่าคุณรู้หนักมากก็ตามเขา เขาก็จะมารับของจากคุณอย่าดีกว่าค่ะเพราะมันหนักมากเลยนะครับเนี่ยอ๋ออ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมจัดการได้จะโชว์ power ว่า กูเจ๋งแมน รับของจากแก้มไปปุ๊บถือเต็มที่เลยนะครับโอ้ หนักโคตรๆแต่ไม่พูดอะไรนะฮะแกบอกว่าแหมเมื่อกี้ผู้ชายมาช่วยกันสองคนเลยนะคะนี่มาถือแทนดิฉันเนี่ยสี่เขาจะเบิ่งตา เบิ่งตามากกว่าปกติคิ้วมันน่ะจะเลิกขึ้น เพราะม่านตาเขาต้องการมองคุณให้ชัดที่สุดถ้าเกิดว่าคุณไปเดทกับผู้ชายหรือว่าอาจจะเพิ่งเจอกันอยู่ในที่ทำงานหรือก็ตามนะก็คุยงานอย่างนี้นะกับคนอื่นอยู่นะ หันมา โอ้ โห แก้มแดง มีแก้มแดงคน แก้มแดงโอ้โหครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมดูงานในแก้มแดงนะใจเย็นแป๊บนึงนะครับแก้มแดงรอได้ไหมครับ อาการของคนคนนี้เขาจะปิดไม่อยู่หรอกครับมันจะแตกต่างจากการที่เขาคุยกับคนทั่วๆไป ข้อที่ห้าเขาจะมองคุณนานมากกว่าปกติ และนี่เป็นจุดสำคัญเวลาที่ใครมองคุณนานมากกว่าปกติเวลาที่คุณคุยกันหรือว่าทำอย่างนู้นทำอย่างนี้กันนะ สัญญาณเนี้ยบอกได้เลยว่าเขามีโอกาสจะชอบคุณสูงมากที่หกครับ เขาสัมผัสคุณโดยบังเอิญนะแบบว่าเวลาคุยคุยกันอะไรพวกเนี้ยแบบนู่นนี่นี่นั่นนี่นี่นี่นั่นอะไรเงี้ยปุ๊บก็มีการจับศอกคุณมีการแตะหัวไหล่คุณแบบไม่มันต้องโดนก็ไม่รู้นะ บางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะแบบมันแตะอันนู้นแตะอันนี้แตะนั่นแต่ว่าไม่ได้แตะทะลึ่งนะครับแต่ ผู้หญิงฟังดีๆเวลาที่คุณจะจีบผู้ชายก็ตามอ่ะผมแทรกให้แล้วกันวิธีจีบหนุ่มวิธีที่ดีที่สุดคือเวลาที่คุยแล้วมันจังหวะมันสนุกมันโอเคคุณแตะที่ข้อศอกเขา คือสุภาพไม่น่าเกลียดหรือหรือหัวไหล่ไม่แย่แต่อันนี้แหละคือทักษะที่ว่ามันสร้างความคุ้นเคยเร็วที่สุดแล้วก็ทำให้เรามีการเชื่อมต่อเกี่ยวกับทางสัมผัสได้ง่ายสุดเจ็ดนะครับน้ำเสียงผู้ชายที่อยากจะให้คุณ หลงเสน่ห์เขารู้ป่ะเป็นไง คุณเคยดูเคยดูหนังมาที่ภาคไทยอ่ะพันธมิตรอ่ะ คีย์ผู้ชายนะครับที่เป็นผู้ชายในอุดมคตินะครับของทั้งโลกเนี่ยนะ จะเป็นคีย์ต่ำพูดช้าๆเข้าใจไหมครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันคงต้องอย่างนี้สิครับ มันจะเป็นแบบพันธมิตรครับ เสียงเขาต่ำเพราะทำให้เรารู้สึกปลอดภัย ทำให้รู้สึกว่า ไว้ใจได้